เรามาวัดส่วนสูงกันนะคะว่าพี่อีฟจะสูงเท่าไหร่นะคะ ดูแค่ตาเปล่านี่ก็รู้แล้วค่ะว่าน้องสูงร้อยห้าสิบเดี๋ยวแม่จะมาวัดดูนะคะ โอเคมาวัดดูนะ เดี๋ยวนะ เนี่ย น้องสูงร้อยเอาลงเอาออกมา น้องสูงร้อยห้าสิบอะค่ะ
สูงร้อยห้าสิบ
ใช่ เอานั่งยืนดีๆสิ
ถ้าลองยืนหลังค่อมล่ะ
ยืดอก อะไรนะคะ
ถ้าลองยืนหลังค่อมล่ะ
หลังค่อมก็ได้ได้แค่นี้เอายืนยืดตัวตรงๆค่ะ นั่นนะน้องสูงร้อยห้าสิบค่ะ โอเค ขี้หมูขี้หมา เพิ่งตื่นนะคะ ไปอาบน้ำค่ะ เอายิ้มหวาน
จริงๆด้วย
ร้อยห้าสิบค่ะลูก
ร้อยห้าสิบขึ้นแล้ว
จะย้อนแสงหน่อยนะคะ บรรยากาศภาพบรรยากาศนะคะ ตอนนี้จะทำอะไรคะเนี่ย
อาบน้ำค่ะ
อาบน้ำเพิ่งตื่นนอนนะคะ ค่ะ ภารกิจ นี่คือห้องนอนน้องนะคะ โล่งมาก นอนบ้างไม่นอนบ้าง ส่วนมากน้องจะนอนกับแม่ค่ะ
เปิดบ้าง
แต่นี่ห้องแต่งตัวน้องห้องห้องส่วนตัวน้อง
เราพาน้องไปวัดที่
แต่ว่าน้องไม่นอน น้องจะนอนกับใคร
พ่อกับแม่ค่ะ
ทุกคืนเลยจะนอนถึงถึงไหนคะเนี่ย อายุ
ไม่รู้
มสามเหรอ หรือว่ามหก
ม
มมไหนจะแยกห้องคะ
มหนึ่ง
ชัวร์
ชัวร์ของมหนึ่งเรื่อง
โอเค อาบน้ำแล้วค่ะ บ๊ายบาย
แต่ว่าฉันถามเธอหน่อยค่ะ
อะไรเหรอคะ
ฉันอ่ะ
อะไรเหรอเธอ
ฉันสูงร้อยห้าสิบด้วย
โอเค บาย
บาย
ไม่บายเลยสวัสดีท่านผู้ชม ทำดีๆค่ะ
มีใคร
โอเค